สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สื่อการเรียนการสอนวิธีการวัดสัญลักษณ์พิกัดทางด้านรูปทรง GD&T GD&T ความเป็นมุม ขั้นตอนแรกเราต้องวิเคราะห์แบบว่าพื้นผิวบริเวณที่ต้องการให้ตรวจสอบทำมุมกับ datum กี่องศา ดังตัวอย่างจะเห็นได้ว่าแบบกำหนดที่ เจ็ดสิบ องศากับ datum A เมื่อต้องการตรวจสอบ เราต้องทำการยกชิ้นงานให้พื้นผิวที่ต้องการตรวจสอบขนานกับแนวแกน x ดังนั้นจึงต้องมีเครื่องมือและอุปกรณ์เสริม เพื่อที่จะช่วยยกชิ้นงานให้ทำมุมกับแนวแกน x สิ่งที่ต้องใช้ก็คือ sine bar แล้วก็ gauge box นำมาประกอบกันดังตัวอย่าง โดยให้ด้านที่ถูกกำหนดให้ datum A วางบน sine bar เสมอ ยิ่ง gauge box สูงเท่าไหร่ sine bar ยิ่งมีความชันเท่านั้น แล้วต้องใช้ gauge box ยกสูงเท่าไหร่ จะสามารถยกให้ sine bar กับชิ้นงานทำมุมได้พอดีกับแนวแกน x ดังนั้นจึงมีวิธีการคำนวณมุมดังต่อไปนี้ ถ้าแบบกำหนดมุมของชิ้นงานที่ เจ็ดสิบ องศา ให้นำมุม เก้าสิบ องศาไปลบออก จะได้ค่าเซตาเท่ากับ ยี่สิบ เมื่อได้ค่าเซตาแล้วจึงนำไปแทนค่าสูตรดังนี้ โดยให้ sine bar มีความยาวมาตรฐานคือ หนึ่งร้อย และคำตอบที่ได้คือค่าความสูงของ gauge box ที่ต้องนำไปประกอบเพื่อนำไปรองฐานของ sine bar ดังตัวอย่าง หลังจากนั้นก็สามารถเซตศูนย์ที่ผิวงานได้ตามปกติ และตรวจสอบด้วยการลากเครื่องมือวัดให้ทั่วผิวงานให้มากที่สุด ตัวอย่างถ้าแบบกำหนดพิกัดความเผื่อที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร โซนสีเขียวจะต้องแบ่งครึ่งไปทางซ้าย ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร และทางขวา ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร เมื่อทำการลากแล้วเข็มต้องโยกไปมาไม่เกินโซนสีเขียว ผิวงานจึงจะผ่านมาตรฐาน แต่ถ้าเกินจนถึงโซนสีแดง เท่ากับว่าผิวงานไม่ผ่านมาตรฐาน นี่คือตัวอย่างลักษณะของการวัดงานจริงๆครับ